ตอนนี้อยู่ตรง ลาดพร้าวนะคะพอดีนัดเจอเพื่อนกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะขับรถไปพร้อมกัน ตอนนี้เราถึงแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บ เย้เพื่อนมาแล้ว ไปค่ะ
ทางเข้ามอเตอร์ไซค์ครับ
เออ
ไม่รถยนต์จอดมั้งกูว่า
เดี๋ยวถอยไม่ได้นะ ไปเฉียงให้อีก ถึงแล้วค่ะ
กูมากระบะ
ตรงที่ จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปขึ้นรถกอล์ฟ
คือเราจะเดินไปเอง แต่พี่คนที่ขับรถเขาบอกว่าขึ้นรถขึ้นรถข้างในมันเดินไกลนะ อ่ะ เราไม่เคยมาเนอะ เราก็เดินขึ้นรถกับเพื่อนงงๆ แล้วก็หันหน้ามองหน้ากัน ไกลตรงไหนวะ สงสัยพี่เขาอยากจะขับรถแหละก็เลยขึ้น แล้วดูช็อตโค้งดิ ไม่แตะเบรกนะคะ บอกเลย อ่ะ ถือว่าเรียกรอยยิ้มไปได้อีกหนึ่งเลยกัน ขับรถสนุกมาก
ขอบคุณค่ะ คือ มันไกลเพราะเขากลับรถหรือเปล่า
และเราก็ได้เห็นด้านหน้าของพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซื้อชุดบูชานะคะ 100 บาทชุดนี้เราก็ต้อง จุดเทียนลอยน้ำองค์พ่อศิวะกับแม่อุมาก่อน อย่าลืมอธิษฐานขอพรด้วยนะคะ และเราก็เดินเข้ามาข้างในไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์นี้ไฮไลท์ค่ะ พอเสร็จแล้วก็เดินมาด้านหน้ามาไหว้ท่านท้าวมหาพรหมด้วยนะคะ จะบอกว่าอากาศร้อนมาก ร้อนแบบร้อนสุดๆเลย ก็ดื่มน้ำเข้าไปค่ะ ช่วยได้ มั้ง ตรงนี้เป็นซุ้มประตูด้านหน้านะคะ ถ้าเลี้ยวรถเข้ามาก็จะเจอซุ้มนี้ก่อนเลย จะเชื่อไหมว่ามาฉะเชิงเทราเพื่อมาไหว้องค์พระพิฆเนศแล้วก็กลับบ้านเลย